มาถึงคนที่เกิดวันอังคารครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับดวงของท่านจะเป็นอย่างไรไพ่มีคำตอบครับเรื่องการงานครับสามใบมาแล้วนะครับมีมีความเครียดบ้างช่วงต้นปีครับมกราคมกุมภามีนาเมษาอึดอัดบ้างครับแล้วก็รู้สึกเบื่อหน่ายในเรื่องงานแต่พอผ่านเดือนนี้ไปนะครับสถานการณ์เริ่มดีขึ้นครับแล้วช่วงประมาณสักปลายปีของคนที่เกิดวันอังคารครับคุณจะได้รับโอกาสได้ทิศทางที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการงานนะครับเพราะฉะนั้นดวงการงานของวันอังคารครับมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างครับตั้งแต่ต้นปีเข้ากลางปีแต่ช่วงปลายปีท่านก็จะสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายชีวิตไปได้นะครับและนี่คือดวงการงานนะฮะการเงินนะฮะมีการติดต่องานออนไลน์จะมีช่องทางการเงินค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุการเสียทรัพย์ในช่วงกลางปีด้วยปลายปีอันนี้เงินเข้าสะพัดเลยครับเพราะฉะนั้นครับคนที่เกิดวันอังคารในช่วงปลายปีดวงของท่านเป็นดวงรับทรัพย์นะฮะการเงินไหลลื่นดีเพราะฉะนั้นช่วงกลางปีต้องระมัดระวังการเงินด้วยนะฮะเรื่องความรักนะครับความรักคนแต่งงานแล้วมีคู่มีเกณฑ์มีลูกมีบุตรคนโสดมีข่าวดีความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนที่เกิดวันอังคารนั้นค่อนข้างที่จะสดใสครับและเป็นดวงเดินทางไกลเป็นดวงไปต่างประเทศฮันนีมูนหวานชื่นรื่นรมกันด้วยนะฮะส่วนเรื่องสุขภาพครับต้องระมัดระวังครับในปีที่ถึงนี้สุขภาพของคนวันอังคารนะฮะต้องระมัดระวังเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะครับมีเกณฑ์อุบัติเหตุนะครับแล้วก็คนวันอังคารระมัดระวังการถูกโกงด้วยนะครับในช่วงกลางปีเป็นต้นไประวังถูกหลอกถูกโกงนะครับและเรื่องโชคลาภครับท่านผู้ชมครับโชคลาภของคนวันอังคารครับไม่ได้โดดเด่นครับแต่ก็มีเกณฑ์จากทะเบียนรถเหมือนกันนะฮะแล้วก็ช่วงกลางปีมีข่าวดีจริงๆนะฮะช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาครับสี่เดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงวันอังคารค่อนข้างโดดเด่นครับโดยรวมครับระวังถูกหลอกถูกโกงการงานช่วงปลายปีดีและภาพรวมในชีวิตของคนวันอังคารนั้นถือว่าเอาตัวรอดประคับประคองไปได้ครับไม่น่ากังวลอย่างดีครับก็ขอให้คนวันอังคารนั้นดวงดีโชคดีมีความสุขรับทรัพย์ร่ำรวยนะจ๊ะ คนวันอังคารครับให้ไปทำบุญในทิศตะวันตกครับคนวันอังคารต้องไปทำบุญในทิศตะวันตกนะครับโดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีมีภาคกลางหน่อยๆนะฮะและให้ไปขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับแล้วก็เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าครับทำบุญด้วยการปล่อยปลาสิบตัวนะครับแล้วก็บริจาคโลหิตก็จะเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารครับเอาละมาถึงท่านที่เกิดวันพุธนะครับคนวันพุธเนี่ยอาจารย์โจก็จะแบ่งเป็นพุธกลางวันนะฮะกับพุธกลางคืนครับเราจะมาเริ่มกับสำหรับวันพุธกลางวันก่อนนะครับคนวันพุธกลางวันครับเรื่องการงานครับสามใบตรงนี้ครับได้ไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าช่วงต้นปีนั้นการงานของคนวันพุธกลางวันนั้นมีอุปสรรคมีปัญหานะฮะให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็การถูกหลอกถูกโกงครับแต่พอเข้าเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยงานของท่านดีครับและได้รับการสนับสนุน จากผู้หลักผู้ใหญ่ครับส่งผลทำให้ชาววันพุธกลางวันงานจะสำเร็จมีความสุขธุรกิจการค้าการขายการลงทุนค่อนข้างดีครับเรื่องของการเงินครับรายจ่ายเยอะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันงานเยอะจริงเงินเข้ามาเยอะจริงแต่ว่าการเงินของชาววันพุธกลางวันนั้นมีอุปสรรคมีปัญหาแล้วก็ต้องมีรายจ่ายให้กับคนใกล้ตัวนะครับระวังจะถูกหลอกถูกโกงช่วงปลายปีเพราะนั้นการลงทุนหุ้นกองทุนต่างๆช่วงปลายปีนั้นสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันไม่ค่อยดีครับเรื่องของความรักท่านผู้ชมครับความรักมีความสุขดีแต่ช่วงกลางปีจะต้องระมัดระวังการมีปากมีเสียงกันด้วยครับคนมีคู่ได้ลงเอยแต่งงานกันใครที่คบหากันมานานในปีนี้เป็นดวงที่มีการลงเอยครับส่วนคนโสดครับอย่างที่บอกครับว่าปลายปีดวงความรักสดใสครับเรื่องสุขภาพครับท่านผู้ชมครับสุขภาพแข็งแรงดีและอีกหนึ่งเรื่องครับไพ่มูลาขึ้นมาสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับมีเกณฑ์การซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดนะจ๊ะอ่าสุขภาพไม่น่ากังวลครับใครที่เจ็บปวดเป็นไข้ในปีที่แล้วปีนี้หายดีเลยนะครับเรื่องโชคลาภครับช่วงกลางปีเป็นต้นไปนะครับโดยเฉพาะเดือนพฤษภาคมถึงธันวาดวงโชคลาภของชาววันพุธกลางวันนั้นค่อนข้างเด่นชัดนะครับการเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับให้ขอพรพระศรีวลีให้ขอพรพระพุทธชินราชให้ขอพรท้าวเวสสุวรรณทำบุญในการถวายน้ำดื่มบริจาคลงศพทำบุญกับคนยากไร้ก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาววันพุธกลางวันนั้นดวงดีรับทรัพย์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับโดยรวมแล้ววันพุธกลางวันบริหารการเงินดีๆไม่โลภมากนะครับทำสัญญงสัญญาคอนแทคให้ละเอียดรอบคอบชีวิตของท่านนั้นจะดีวันดีคืนครับและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ